Lucky Fam Channel
ที่ข้ามตัวเองเหรอ มานี่เนาะ นึกว่าจะคาบตัวเอง น้องจูงตัวเองเหรอลูก น้องจูงตัวเองเหรอ จูงไปหามาดิ โอ้โห อันไหนจูงเองใหม่ดิ กี้จูงเองใหม่ดิ ไหนไม่มาไม่พาไปเดินเล่นเหรอ หนูยังไม่ได้อื้อนะหนูเข้าบ้านอ่ะหนูอย่าเนียนนะ มาอื้อก่อนเดี๋ยว หนูอย่าเนียนนะ หนูอย่าเนียนนะนะ จูงเองเองพอ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ จูงเองเองพอ เฮ้เตะบอลกับแม่มา ขอ ขอ ขอ
ขอบอลขอบอลค่ะแม่ขอบอลขอบอลนะขอบอล
ขอหน่อยขอหน่อย มันจะไปนู่นอีกแล้วมันจะไปนู่นอีกแล้วไปนู่น มันมีของเน่าอะไรถังขยะไม่รู้ นั่น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ